สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในวิดีโอนี้ผมจะมาทดลองทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อน นั่นก็คือการสอนวิธีฝึกสมาธิตามพระไตรปิฎกครับ และนี่ก็คือวิธีที่ผมปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ก็เลยอยากลองมาอธิบายด้วยภาษาของยุคปัจจุบัน นี่ก็คืออานาปานสติ หรือการเจริญสติด้วยลมหายใจเข้าออก ที่มีมาตั้งแต่สมัยของพุทธกาล และการปฏิบัติที่ถูกต้องก็สามารถพัฒนาได้ทั้งสมาธิและปัญญา และนำไปสู่การหลุดพ้นอย่างเสร็จสรรพในบทเดียวครับ แต่ในวิดีโอนี้ผมจะหยุดอยู่ที่การเข้าสู่ฌานที่สอง เพราะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่จะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือปีก่อนที่จะมาถึงขั้นนี้ครับ และนอกเหนือจากการสังเกตลมหายใจเข้าออกแล้ว การสังเกตการเกิดขึ้นของปีติก็ถือเป็นอีกเครื่องมือที่มีความสำคัญในการกำหนดระดับของฌานด้วยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอน้อมจิตขอบพระคุณท่านพระอุปัชฌาย์ของผม พระพรหมวชิระโพธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาที่อินเดียที่เป็นผู้ริเริ่มให้กับผมด้วย หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ผมจะแบ่งการสอนออกเป็นเจ็ดตอนสั้นๆ ตอนละ เก้าสิบ วินาที ให้ท่านเข้าใจได้ง่าย และนำไปฝึกได้ตามจริง พร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับ หลายท่านยังไม่รู้เลยว่าทำไมต้องฝึกสมาธิ ทำไมต้องทำให้ได้ฌาน วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจครับ เพราะฌานคือกำลังสำคัญในการพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยง เพื่อที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของศาสนาพุทธครับ เจ้าชายสิทธัตถะเองก็ใช้ฌานที่สี่เป็นกำลังในการตรัสรู้ พระองค์ทรงเข้าสู่ฌานที่สี่แล้วจึงพิจารณาจนเห็นความจริง และบรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จากที่เรามักได้ยินคำว่า ศีล สมาธิ และปัญญา นั่นหมายความว่าปัญญาจะเกิดได้ต้องฝึกสมาธิจนได้ฌานครับ แต่อย่าพลาดตรงนี้นะครับ ฌานมีสองแบบ แบบแรกคือโลกิยฌาน ซึ่งเป็นฌานที่เป็นแค่สมาธิอย่างเดียว แต่ปัญญายังไม่เกิด นี่ไม่ใช่เป้าหมายของศาสนาพุทธครับ เพราะเป็นแค่ความสงบชั่วคราว ออกจากสมาธิก็โมโหหรือทำชั่วได้ สิ่งที่เราต้องการคือโลกุตตระฌาน คือฌานที่ทำให้ปัญญาเกิด เห็นความไม่เที่ยงอย่างแจ่มแจ้ง จึงสามารถบรรลุเป็นพระอริยบุคคล มีพระโสดาบันเป็นเบื้องต้น นี่ต่างหากครับ ที่เป็นเป้าหมายที่แท้จริงของการฝึกสมาธิในพระพุทธศาสนา ดังนั้นการนั่งสมาธิจึงไม่ได้มีเป้าหมายแค่ความสงบชั่วคราว หรือเพื่อความฉลาด หรือเพื่ออายุยืนตามวิดีโอก่อนหน้านี้ของผม แต่เพื่อให้จิตเกิดพลังจนได้ฌาน แล้วอาศัยกำลังฌานนั้นพิจารณาธรรมจนเกิดปัญญาเห็นความไม่เที่ยง และชำระกิเลสให้สิ้นไป และบรรลุเป็นพระอริยบุคคลในที่สุดครับ วิธีฝึกสมาธิที่ผมจะสอนในซีรีส์นี้คือ อานาปานสติสูตรตามพระไตรปิฎก ซึ่งถูกบันทึกโดยพระอานนท์ผู้ที่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงครับ อานาปานสติก็คือการเจริญสติด้วยการกำหนดจิตรู้ลมหายใจเข้าออก ซึ่งก็คือหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ความสำคัญของอานาปานสติสูตรคืออะไร ก็คือเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนาภาวนาไปด้วยกันครับ กล่าวคือเป็นทั้งการฝึกสมาธิและการฝึกปัญญาในวิธีเดียวกัน โดยขั้นเบื้องต้นจะเป็นการฝึกจิตให้ได้ฌาน ทำให้จิตตั้งมั่นแน่วแน่ แต่ขั้นท้ายจะเป็นการฝึกให้ได้ปัญญา ด้วยการพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยง เพื่อนำไปสู่การหลุดพ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนเป็นขั้นตอน สิบหก ขั้น ครอบคลุมสติปัฏฐานทั้งสี่ คือกาย เวทนา จิต ธรรม ไปตามลำดับในพระสูตรเดียวเลย นั่นหมายความว่าอานาปานสติถ้าปฏิบัติครบถ้วน จะเป็นทั้งการฝึกสมาธิจนได้ฌาน และการฝึกปัญญาจนเห็นความไม่เที่ยง จนสามารถบรรลุเป็นพระอริยบุคคลอย่างเสร็จสรรพในบทเดียวเลยครับ แต่ในซีรีส์นี้เราจะไปถึงขั้นที่สี่และห้า ซึ่งก็คือระหว่างฌานที่หนึ่งเข้าสู่ฌานที่สอง ไว้พอหลายท่านได้ฌานที่สองแล้ว โปรดเรียกร้องมาแล้วผมจะอธิบายต่อไปครับ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในการฝึกสมาธิต้องเข้าใจสิ่งสำคัญเหล่านี้ก่อน และนี่ก็คือประสบการณ์ส่วนตัวของผมครับ การเตรียมพร้อมก่อนการฝึกสมาธิ เริ่มจากการที่ต้องเข้าใจว่าสมาธิคือการฝึกจิตให้เกิดสมาธิและปัญญา ไม่ใช่การฝึกร่างกายให้ทรมาน แต่ก็ไม่ใช่ท่าที่สบายจนพร้อมที่จะหลับได้ทุกเมื่อ ให้หาท่าที่นั่งสมาธิได้อย่างน้อย สามสิบ นาที โดยไม่เมื่อย ไม่เจ็บ ไม่ปวด บางท่านอาจจะมีหมอนสำหรับหลังพิงก็ได้ สำหรับผมเอง ผมนั่งขัดสมาธิ แต่มีหมอนสำหรับพิงหลัง แต่คอกับศีรษะต้องตั้งตรงนะครับ และเนื่องจากอานาปานสติสังเกตลมหายใจเป็นสำคัญ ท่านอาจจะล้างจมูก หรือทำจมูกให้โล่งให้ได้อย่างน้อย สามสิบ นาที เพื่อให้หายใจได้สะดวก สุดท้ายพยายามหลีกเลี่ยงการทานยา หรืออาหารใดๆที่กระทบกับความแจ่มใส หรือการรับรู้ในช่วงนั้น เช่น ยาแก้แพ้อากาศ หรือยาลดน้ำมูกเป็นต้น และก่อนฝึกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่ควรทานอาหารมื้อหนักจนอิ่มเกินไป และเมื่อท่านทำสมาธิอยู่เป็นประจำ ท่านจะเซนซิทีฟกับความแจ่มใส หรือไม่แจ่มใสอย่างเป็นพิเศษ ท่านจะทราบเองว่าวันไหนที่ท่านทานอะไรไป หรือการนอนไม่พอที่จะทำให้จิตไม่แจ่มใส สำหรับผม เวลาที่สะดวกที่สุดก็คือทันทีหลังตื่นนอน ซึ่งผมจะนั่งบนเตียงเลย แล้วหลังพิงหัวเตียง โดยมีหมอนทำให้ไม่ปวดหลังครับ หกคำนี้เปลี่ยนชีวิตผม หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอน้อมจิตขอบพระคุณท่านพระอุปัชฌาย์ของผม พระพรหมวชิระโพธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาที่อินเดีย ที่เป็นผู้ริเริ่มให้กับผมด้วยหกคำนี้ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ นี่แหละครับ คือหัวใจของอานาปานสติ ต้องรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังหายใจเข้าอยู่ และเรากำลังหายใจออกอยู่ ไม่ต้องบังคับลมหายใจ หายใจตามธรรมชาติ แต่มีสติรู้ตัวตลอดเวลา ตอนแรกลมหายใจจะหยาบ จะยาว จะแรง ก็ให้รู้ แต่พอท่านคุ้นเคยเมื่อทำไปหลายนาที ลมหายใจก็จะละเอียด จะสั้น จะเบาลง แต่ท่านก็ยังรู้ตัวอยู่ว่าท่านกำลังหายใจอยู่ รู้ชัดว่าหายใจเข้า หายใจออก หายใจสั้น หายใจยาว หายใจเบา หายใจแรง บางทีมันแผ่วเบามาก แต่เราก็ยังรู้ตัวชัดเจนอยู่ว่าเรากำลังหายใจอยู่ สำหรับผมใช้จุดสังเกตอยู่ที่ลมที่ผ่านและกระทบกับโพรงจมูก แต่บางท่านก็ใช้ลมที่กระทบที่ปลายจมูก และเมื่อท่านเผลอสติหลุดจากลมหายใจ ไม่ต้องตกใจครับ ให้ดึงสติกลับมาทันที ทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ นี่คือขั้นตอนและกระบวนการที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าผ่านขั้นนี้ไปไม่ได้ ขั้นต่อๆไปก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน สำหรับหลายท่านอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีก่อนที่จะพร้อมเข้าสู่ขั้นต่อไปครับ เมื่อหลายเดือนหรือปีผ่านไป ท่านจะเริ่มรู้ชัดมากขึ้น สติของท่านจะนิ่ง มั่นคง และละเอียดขึ้น ทุกครั้งที่ท่านหายใจเข้าหรือออก ท่านจะรู้ชัดในกายยิ่งขึ้น เพราะการหายใจนั้นก็คือการเคลื่อนไหวของร่างกาย คืออาการของร่างกาย ท่านจะรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายจากการหายใจ เช่น ช่องท้องที่ขยายหรือยุบ กล้ามเนื้อที่ตึงหรือผ่อนคลาย หรือลมหายใจที่สัมผัสกับส่วนต่างๆของร่างกาย ตั้งแต่ปลายจมูก โพรงจมูก จนไปถึงหลอดลมหรือปอด แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าหลงตาม ท่านรู้อย่างเดียว ไม่ได้หลงตาม ไม่ได้ติดตาม ไม่ได้ไปจดจ่อกับมัน เพราะท่านยังโฟกัสที่ลมหายใจ ในขณะที่ท่านเริ่มรู้สิ่งอื่นของร่างกายด้วย ลมหายใจยังคงเป็นศูนย์กลางที่เรามองดูอยู่ แต่เราก็รู้สิ่งอื่นๆ รอบๆด้วยในขณะเดียวกัน รู้ว่ามันมีอยู่ แต่อย่าไปดูมัน อย่าปล่อยใจไปตามมัน ยังคงรักษาสติอยู่กับลมหายใจเป็นหลักครับ นี่ก็คือการขยายฐานของสติจากจุดเล็กๆ ออกไปครอบคลุมกายทั้งหมด เป็นพัฒนาการตามลำดับ และขั้นนี้ยากมากครับ ลมหายใจหายไป น้อยคนที่จะมาถึงขั้นนี้ครับ และเมื่อหลายเดือนหรือปีผ่านไปอีก ท่านจะเข้าสู่อีกขั้นที่ยากมาก ก็คือการทำให้ลมหายใจหายไป นี่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะหยุดหายใจนะครับ ท่านยังหายใจอยู่ในแบบที่ละเอียด สั้นและเบา แต่จิตของท่านไม่ได้ไปโฟกัสกับมันอีกต่อไป จนท่านแทบจะหรือไม่รู้เลยว่าท่านหายใจอยู่ สำหรับผมเหมือนกับว่าจิตของเราอยู่ในอีกห้องหนึ่งที่ปิดประตูอยู่ แต่ร่างกายของเรากำลังหายใจในอีกห้องหนึ่งที่ปิดประตูอยู่ สองส่วนนี้แยกจากกันชั่วคราวครับ ซึ่งเมื่อลมหายใจหายไปแล้ว สิ่งที่ปรากฏชัดขึ้นมาก็คือปีติ ซึ่งก็คือความอิ่มเอิบ ความเบิกบานใจอย่างยิ่ง อาการของปีติมีหลายระดับตั้งแต่ขนลุก ซู่ซ่า น้ำตาไหลโดยไม่โศกเศร้า นี่ก็คือปีติระดับเบา ไปจนกระทั่งเห็นแสงสว่าง รู้สึกเหมือนแผ่นดินไหว หรือโดนคลื่นสึนามิซัดใส่ จนร่างกายสะเทือนไปหลายนาที นี่ก็คือปิติระดับแรง ข้อสำคัญคืออย่าตื่นเต้นหรือเคลิ้มตาม รู้เท่าทันว่านี่คืออาการตามธรรมดาของจิตที่เป็นสมาธิ รู้แล้วปล่อย ไม่งั้นจะหลุดจากสมาธิครับ ปีติคือสิ่งมหัศจรรย์ที่บ่งชี้ได้อย่างชัดเจนว่าท่านได้ฌานอะไรแล้ว ซึ่งหากท่านเริ่มดูลมหายใจจนถึงขั้นที่ได้อารมณ์เดียวแล้ว ถึงแม้ว่าลมหายใจจะยังอยู่และยังไม่ได้หายไป ท่านก็จะรับรู้ปีติในระดับแรกเริ่มเบาๆได้ อาจจะเป็นแค่ขนลุกซู่ซ่า ความอบอุ่นในอก นั่นก็คือสัญญาณว่าท่านเข้าสู่อุปจารสมาธิแล้วครับ แต่เมื่อใดที่ลมหายใจของท่านหายไป ท่านเข้าสู่ฌานที่หนึ่งแล้ว และเมื่อท่านรับรู้ปีติอย่างแรงกล้า ความซาบซ่าท่วมท้น นั่นก็คือท่านเข้าสู่ฌานที่สองแล้วครับ แต่ถ้าท่านฝึกต่อไปจนถึงฌานที่สาม ปีติจะจางลง เหลือแต่สุขที่ละเอียดนุ่มนวล และในฌานที่สี่ สุขก็ดับไป เหลือแต่อุเบกขา ใจเป็นกลางสงบนิ่ง ไม่หวั่นไหว สำหรับซีรีส์นี้ผมจะหยุดไว้เท่านี้ก่อน จนกระทั่งท่านทั้งหลายเข้าสู่ฌานที่สองเป็นจำนวนมากแล้ว โปรดคอมเมนต์มา แล้วผมจะมาอธิบายขั้นตอนต่อไปครับ เพราะจากจุดเริ่มต้นจนมาถึงจุดที่ผมหยุดตรงนี้ ก็น่าจะใช้เวลาหลายเดือน หรือหลายปีสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่ครับ แต่หากส่วนไหนไม่ชัดเจน หรือหากท่านต้องการให้ผมขยายความในส่วนไหน โปรดแจ้งมาได้เลยครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองนำไปปฏิบัติจริงนะครับ แต่ควรทำอย่างน้อยครั้งละ สามสิบ นาที และทำให้ได้ทุกวัน อย่าใจร้อน อย่าคาดหวังผลเร็วเกินไป จำไว้ว่าการเดินทางนี้เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา บางท่านอาจจะใช้เวลาหลายเดือน บางท่านอาจจะใช้เวลาหลายปี แต่บางท่านอาจจะใช้เวลาหลายชีวิตครับ เพราะการฝึกสมาธิไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่าย แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเกินไปสำหรับพวกเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ครับ และการศึกษาธรรมะทั้งหมด แม้จะมีประโยชน์ แต่ก็สู้การลงมือปฏิบัติจริงไม่ได้ครับ และนี่ก็คือการปฏิบัติจริง การฝึกสมาธิเพื่อให้ได้ฌาน เพื่อใช้ฌานเป็นกำลังในการพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยง เพื่อที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของศาสนาพุทธครับ ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่เคยสอนใครฝึกสมาธิมาก่อนนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า และขออธิษฐานให้กัลยาณมิตรทุกท่าน เอาชนะตัวเองได้ในชาติปัจจุบัน สวัสดีครับ